This world out here is lonely and cold. This world out here.
ม้าลงพื้นก็ประมาณสองร้อยกว่าๆครับ อันนี้คือที่ลงพื้นนะ เราเราบวกไปได้เลยสำหรับถ้าแบบและม้าจากไฟวินนะครับประมาณสามสิบก็ก็ก็เกินกว่าม้าโรงงานนะ
ครับ
ม้าโรงงานประมาณสองร้อยยี่
อืม
นั่นแหละ
Back home.
แรกว่าจะแบบคุยกันอยู่นานเหมือนกันอะว่าตัดสินใจทั้งสองฝ่ายว่าโอเคครับลูกค้าอยากทำแต่เราตัดสินใจว่า
ครับ
เฮ้ยนะคุยรายละเอียดให้ครบก่อนว่าเออออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อะไรที่ทำได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะบอก
ครับ
ประมาณนั้นครับ